สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แปลว่าคุณดูเพลงกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ โอ้โห แอดต้องบอกก่อนเลยนะว่าทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากมาย ก็คือไปเข้าคิวรอฟังมานะครับ เหมือนทุกครั้งเวลาน้องปล่อยเพลง ซึ่งตรงนี้เนี่ยแอดบอกเลยนะว่าลิซ่าเอาอีกแล้วคือแบบว่า มันเป็นอย่างที่คิดจริงๆเนี่ยก็คือไอไอไอที่น้องเอามาให้เราดูกันแบบไอ teaser teaser เนี่ยที่ได้ฟังกันไปนิดหน่อยเนี่ยมันเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มอีกแล้ว คือไม่สามารถจะเดาอะไรได้เลย มันเป็นแค่บางท่อนบางตอน พอเพลงจริงออกมาเนี่ยมันแบบว่าเฮ้ย เออ มันแบบว่าเดาอะไรไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเพลงมันแบบว่าอารมณ์แบบโอ้โหขึ้นลงแบบว่าดุเดือดมากมาย คือท่อนลิซ่าคือแบบสนุกเลยแบบแรปแบบตึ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 บคือแบบฟังแล้วมันเพลินมัน flow มากๆ แล้วก็พอมาถึงท่อนของโรซาเลียเนี่ยก็ drop ลงไปแบบกลายเป็นท่อนช้าไปเลย เออ คือแบบกระชากอารมณ์ไปอีก สอง แบบเลย แล้วก็พอจบโรซาเลียปุ๊บลิซ่าก็ปึ้งขึ้นมาเดือดอีกรอบหนึ่งโอ้โหเป็นไง มันจริงๆทุกคนคือแบบว่ามันหลากหลายอารมณ์มากเลย แล้วก็ในส่วนของตัว เอ็ม วี นะครับแอดบอกเลยว่า โอ้โหทำออกมาดีจริงๆนะ ดูเพลินตามากมาย แล้วก็มีข้าวของวินเทจเยอะแยะไปหมด ไม่ว่าจะเป็นรถคลาสสิก ไม่ว่าจะเป็นกล้องดิจิตอล ไม่ว่าจะเป็นเครื่องถ่ายเอกสาร คอมเพรสเซอร์แอร์ คือแบบ โอ้โห มันมีหลายอย่างมากๆ เดี๋ยวแอดต้องไปนั่งดูซ้ำอีกหลายรอบ อันเนี้ยดูรอบแรกพร้อมกับทุกคนนั่นแหละ ก็ยังเห็นไม่หมดนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เห็นไม่หมดดิ เห็นหมดแต่มันเก็บไม่ทันเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ได้เห็นลิซ่าในลุคที่แบบแตกต่างไปมากๆ คือถ้าเป็นแบบว่าในส่วนของเพลง K-pop ก่อนหน้านี้ที่แบบน้องทำออกมากับวง Blackpink เนี่ยเนาะ ก็จะเห็นลุคแบบว่าเจ้าหญิงหรือว่าลุคแบบแซ่บๆฟาดๆเยอะแยะใช่ไหม แต่ว่าในเพลงนี้อ่ะคือมันฉีกไปเลยทุกคน คือแบบว่าโอ้โหมันมีความเป็นฝรั่ง มีความเป็นอินเตอร์มากๆ มีการแบบว่าขีดเขียนหน้าเอยอะไรเอยคือแบบเฮ้ยทุกอย่างมันแบบว่าเราจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้ในวงการ K-pop สักเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าฝั่งสากลเนี่ยจะเห็นได้เยอะมากมายนะฮะ เออโคตรอินเตอร์ คือแบบ การทำงานร่วมกันครั้งนี้แอดบอกเลยว่าดีงามจริงๆนะครับ คือมันมันสากลแล้วก็มีความอินเตอร์แบบมากๆเลยทุกคน เออ ถ้าแบบว่าไม่รู้ว่าเป็นลิซ่าเนี่ยก็ไม่คิดถึงคำว่า K-pop แล้วอะเอาจริงๆเพลงนี้มันก็มันยิ่งกว่า Rockstar อีกนะ ไม่มีตรงไหนเป็น K-pop เลย แล้วยิ่งการ feat ร่วมกับโรซาเลียแบบเนี้ย คือแบบไปไกลไปไกลมากๆแล้วอะคำว่า K-pop นี่แบบว่าไกลจริงๆ ใครดูแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ เห็นอะไรกันบ้าง มี Easter egg อะไรซ่อนอยู่บ้างก็คอมเมนต์บอกแอดกันหน่อยนะครับ แอดดูรอบแรกก็คือยังไม่ทันเนี่ยยังแบบเออยังไม่ค่อยทันน่ะแล้วก็แบบว่าตื่นมาเข้าคิวรอยังงัวเงียอยู่ เดี๋ยววันนี้แอดซ้ำอีกหลายรอบแน่นอน แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาพูดคุยกันต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ กับเรื่องนี้ไปปั่นวิวกันเยอะๆทุกคนฟังกันเยอะๆนะ งานดีจริงๆ ผลงานของน้องสุดยอดมากอ่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม